เอาดีครับ เอฟ ซี ช่อง South East Asia ผมแอดมินลิงกี้คุย เอานี้ก็มาคุยกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ เป็นกระแสที่แบบโดนโจมตีเยอะนะครับ ก็เป็นเป็นปัญหาเยอะเยอะมากเยอะเยอะมากนะครับ ซึ่งมีข้อเขาเรียกว่าอะไรนะ คนหลายๆคนนะก็จะมองว่าโอ้โหอาจารย์เบียร์นี่แบบ สร้างปัญหาให้สังคมไทยเยอะมากนะครับ มีหลายคนออกมาโจมตีว่าอาจารย์เบียร์สร้างความแตกแยกในสังคมบ้างล่ะ สอนผิด ไปจากคำสอนศาสนาของพระศาสดาบ้างล่ะ หรือ เขาเรียกอะไรนะไปพาดพิงเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมอะไรต่างๆคนอื่นทั้งคือคนออกมาด่าเยอะมากผมผมเกิดมาจนอายุป่านนี้ผมยังไม่เคยเห็น ใครที่ออกมาสอนธรรมแล้วจะโดนคนออกมาด่าเยอะเท่าอาจารย์เบียร์นะ บอกตรงผมยังไม่เคยเห็นนะ นี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ อาจจะเป็นครั้งแรกในในตั้งแต่มีพุทธศาสนามามั้งผมผมก็ว่าคิดว่านะไม่รู้นะแต่ก่อนมีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่นี่คิดว่าเป็นเรื่องที่แบบผมก็ไม่อยากจะเชื่อนะว่ามันเป็นกระแสจนให้คนได้ด่าอะไรขนาดนี้ แต่ที่ผมจะพูดวันนี้ก็คือจะพูดว่าไอ้ข้อเสียของอาจารย์เบียร์นะครับที่ทำที่ที่ที่คนบอก ในจำนวนข้อเสียพวกนี้ ผมเห็นสิ่งหนึ่งที่อาจารย์เบียร์ มีข้อดีนะไม่รู้คนอื่นจะจะจะคิดอย่างผมหรือไม่ก็ไม่รู้แต่คือเป็นความคิดของผมส่วนตัวนะ ผมมองว่า อย่างอาจารย์เบียร์เนี่ยอ่ะสมมติว่า คนจะมองว่าแกทำให้สังคมแตกแยกใช่ไหมครับ สอนผิดจากพระไตรปิฎกบ้างล่ะอ่าอะไรอ่ะ ก็คือสอนพูดจาแบบไม่สุภาพกูมึง หรือสอนแบบไปพาดพิงไปว่าความเชื่ออื่นความเชื่อต่างๆอะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะแล้วก็ตอบคำถามแบบไม่ไม่สุภาพอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่นี่คือสิ่งที่ที่คนพยายามจะโจมตีแล้วก็มันก็มีหลายๆคนหลายๆท่านผมก็พยายามมองนะ คนต่างๆที่ออกมาโจมตีอาจารย์เบียร์อ่าอ่าทุกทุกคนเนี่ยที่ผมสังเกตดูคนที่ออกมาโจมตีอาจารย์เบียร์เนี่ยส่วนมากเลยนะครับส่วนมาก แล้วก็มาเปรียบเทียบกับอาจารย์เบียร์ ผมจะมองอย่างนี้ อาจารย์เบียร์เนี่ย ต่อให้แกจะ สอนผิดหรือต่อให้แกจะพูดจาไม่สุภาพหรือต่อให้ใครจะบอกว่าแกสร้างความแตกแยกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่สารพัดที่จะหาคำด่ามาว่าแกนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตความแตกต่างระหว่างอาจารย์เบียร์กับคนอื่นที่พยายามจะโจมตีอาจารย์เบียร์เนี่ย ผมเห็นชัดๆเลยนะ ชัดๆข้อแรกเลยคือหนึ่ง คนก็ยังนิยมอาจารย์เบียร์มากกว่าคนที่ออกมาต่อต้านนะครับนี่สิ่งที่ผมเห็นนะ แล้วสอง คน ได้ประโยชน์จากการสอนของอาจารย์เบียร์มากกว่าคนที่ออกมาต่อต้าน คนที่ออกมาต่อต้านอาจารย์เบียร์ก็ก็ไม่เห็นว่าจะให้ประโยชน์อะไรกับคนฟังได้นะครับ เพราะคือจริงๆก็ไม่ใช่ว่ามีอคตินะผมก็พยายามตั้งใจฟังคนหลายๆคนที่ออกมาพูดจาเหมือนพูดพูดแบบอ่า เหมือนพยายามจะออกมาคัดง้างอาจารย์เบียร์แต่ผมก็พยายามฟังฟังแล้วมันไม่ get คือมันไม่เข้าใจแล้วมันไม่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะฟัง หรืออยากจะเข้าใจหรืออยากจะ เออว่ะใช่เออว่ะใช่อะไรประมาณนี้มันมันมันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ นี่คือความความแตกต่างคือความดีของอาจารย์เบียร์ แต่ผมจะบอกอะไรเรื่องเรื่องหนึ่งมันเป็นความดีที่ผมนั่งคิดไปคิดมานะ ผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คนส่วนมาก มองอาจารย์เบียร์ในอีกมุมหนึ่ง คืออะไรรู้ไหมครับ คืออาจารย์เบียร์โดนด่าเยอะด่ามากด่าสาดเสียเทเสียหรือพยายามจะใส่ร้ายป้ายสีทำทุกอย่างเกี่ยวกับอาจารย์เบียร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินบริจาคอะไรต่างๆก็พยายามจะหาเรื่องหาความหาทุกอย่างครับพูดนิดพูดหน่อยอะไรก็เป็นเรื่องผิดไปหมดฟ้องร้องอะไรต่างๆจะหาเรื่องฟ้องหาเรื่องเอาผิดอาจารย์เบียร์ให้ได้ทุกวิถีทาง แต่ กระนั้น อาจารย์เบียร์ก็ยังไม่เคยคิดจะฟ้องร้องอะไรใครเลย ท่านสังเกตไหมครับ นี่คือความแตกต่างระหว่าง เขาเรียกว่าอะไรอาจารย์เบียร์กับคนอื่นเนี่ยถ้าถ้ามองแบบมุมผมนะผมก็มองว่าเออผู้ทรงศีลนะเนาะผู้ถือศีลนะถ้าคุณเข้าใจหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าแล้ว คุณจะรู้จักว่าปล่อยวางรู้จักว่าวางตนรู้จักว่า อะไรควรอะไรไม่ควรรู้จักว่าอะไรรู้จักการให้อภัย แต่ผมเห็นนะครับ เห็นคนอื่นนะ ที่มาโจมตีอาจารย์เบียร์บ้างหล่ะหรือมาว่าอะไรพอมีคนอื่นไปพูดไปจาไปพูดพาดพิงถึงหน่อยๆจะฟ้องอย่างเดียวเลย เห็นไหมครับ แต่เวลาด่าอาจารย์เบียร์เนี่ยพูดสาดเสียเทเสียพูดได้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่างทำอะไรสารพัดที่จะทำ แต่อาจารย์เบียร์ไม่ฟ้องและอีกอย่างหนึ่งท่านสังเกตไหมครับว่า คนจะตัดคลิปอาจารย์เบียร์เยอะมาก ตัดไปลงช่องตัวเองนู่นนี่นั่นหากินเนี่ยพูดง่ายๆเออก็ทำคลิปทำอะไรหาสร้างรายได้ถามว่าอาจารย์เบียร์เคยสงวนลิขสิทธิ์เคยว่าเคยด่าไม่เคย ไม่เคยพูดถึงนะครับ แต่ถ้าเป็นคนอื่นผมไม่รู้บางคนก็แบบโอ้อ้างลิขสิทธิ์ตัวเองอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ อ้างว่าคลิปของตัวเองไม่ตัดอย่างโน้นอย่างนี้มันสารพัดนะครับ แต่สำหรับอาจารย์เบียร์ไม่มีนะครับไม่มี เห็นไหม นี่คือความแตกต่างของคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนประมาณว่าปฏิบัติตนถือศีลแล้วก็ปฏิบัติตนได้ว่าเข้าใจหลักธรรมคำสอนพระเจ้าว่าตัวเองควรจะต้องทำอะไรหรือไม่ควรจะต้องทำอะไร มันยิ่งทำให้คนที่เขาศรัทธาอาจารย์เบียร์หรือคนบางคนไม่ศรัทธาเนี่ย พอเห็นสิ่งเหล่านี้เขาก็เริ่มเข้าใจได้ว่าอ๋อ คนที่เขาถือศีลจริงๆคนที่เขามีอ่าเขาเรียกว่าอะไรเข้าใจธรรมคำสอนพระเจ้าจริงๆเนี่ยเขาจะต้องปฏิบัติตนแบบนี้ มันแตกต่างจากบางคนนะครับ ที่อ้างว่าตัวเองนี่เก่งพระไตรปิฎกบ้างนู่นเข้าใจนู่นเข้าใจนี่แม้แต่บางคนที่เป็นพระเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่พอคำพูดคำอะไรออกมาปุ๊บเนี่ย คนฟังเนี่ยมันรู้สึกเลยครับ รู้สึกได้ถึงแบบทั้งท่าทางแววตาน้ำเสียง หรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกคือทุกอย่างที่เขาสื่อออกมาเนี่ย มันมีมันมีความทำให้คนเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมัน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 เป็นความรู้สึกที่ที่เราฟังปุ๊บเราเรารู้สึกในใจเลยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะ แต่ตรงข้ามกับที่อาจารย์เบียร์นะครับ ด่าเขาแท้ๆเขายังหัวเราะเขายังชอบใจเขายังเคารพเขายังแบบเออขอบคุณอาจารย์ด้วยซ้ำเพราะอะไร บางทีคำด่ามันออกมาจากปากคนก็จริงนะ แต่คำด่านั้นมันด่ามาด้วยความเมตตากรุณาหรือด่ามาด้วยความแบบ เขาเรียกว่าอะไรแฝงด้วย บางคนไม่ได้ด่านะแต่พูดมาแบบดูมันอำมหิตนะ เห็นไหมครับว่าคนเราอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ความเมตตากรุณาเนี่ยมันออกมาจากแววตาออกมาจากใจออกมาจากคำพูดแม้แต่น้ำเสียงที่ตอนที่เราพูดออกมาเนี่ย มันก็สื่อได้ให้คนจับจุดได้ว่าคนคนนี้เขาพูดกับเราด้วยความเมตตาหรือพูดกับเราด้วยความเกลียดชัง บางคนน่ะ ไม่ได้พูดจาหยาบนะครับพูดแบบเพราะพูดดีพูดอะไรด้วยพูดหวานพูดเสียงนุ่มนวลเป็นพระเอกเลยแต่คำพูดออกมาแต่ละคำเราฟังดูก็รู้ว่าเขาเชือดเฉือนเขาพยายามจะ แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะด่าเราอ่ะเออด่าด้วยคำสุภาพเขาเรียกอย่างนี้ดีกว่า เรารู้เรารู้สึกได้นี่คือความเป็นจริงของคน ผมถึงบอกว่า อาจารย์เบียร์เนี่ย ต่อให้ทุกคนจะมองว่าเขามีข้อเสียอะไรโน่นนี่นั่นเยอะแยะก็แล้วแต่ แต่ข้อดีของเขาข้อหนึ่งก็คือนี่แหละ ข้อดีของอาจารย์เบียร์เลยคือเขาโดนด่าโดนอะไรโดนคนแต่เขาไม่คิดจะฟ้องอะไรใคร มันทำให้คนที่แบบ ที่ศรัทธาอาจารย์เบียร์นะเขาก็ยิ่งศรัทธาไปอีกว่าเออ คนเราถ้าคุณจะขึ้นมาเป็นคนสาธารณะนะ คุณต้องเป็นแบบนี้ ใช่ไหม ถ้าคุณคิดจะขึ้นมาเป็นคนสาธารณะเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณต้องยอมรับให้ได้ก็คือคุณต้องยอมรับว่ามันต้องมีคนที่เห็นต่างจากคุณและคนที่เห็นต่างพวกนี้ มันจะมีอีกประเภทหนึ่งที่แบบประเภทด่าเขาอย่างเดียวเลย ไม่พอใจอะไรก็ด่าจะพิมพ์ด่ามั่งจะทำคลิปด่าสารพัดไอ้คนประเภทนี้มี คือคนที่แบบไม่แต่ถ้าเราคิดว่าเออเราขึ้นมาสาธารณะแล้วเรา เรายอมโดนด่าอ้าวเราช่างหัวมันอะไรคนประเภทนี้ ถ้าเราคิดแบบนี้ได้มันก็จบใช่ไหมเพราะคนประเภทนี้มันมีอยู่แล้ว ผมผมผมเชื่อนะ ว่าคนที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คิดจะทำตัวเองขึ้นมาแล้วก็เสนอตัวขึ้นมาเป็นบุคคลสาธารณะคือมาทำคลิปเป็นอะไรอย่างผมเนี่ยมาทำคลิป YouTube อะไรเนี่ยผมก็ยังยอมรับว่าเออวันหนึ่งถ้ามีคนด่าคนอะไรว่าผมผมก็ต้องยอมรับผมไม่ไปอะไรกับเขาหรอกเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วถ้าคนคุณจะก้าวขึ้นมาอยู่ตรงจุดนี้ คุณต้องยอมรับให้ได้ถ้าคุณยอมรับไม่ได้คุณก็ไม่ต้องขึ้นมาก็แค่นั้นเองใช่ไหม นี่แหละคือสิ่งที่ผม ผมชอบนะแล้วผมก็ที่ผมศรัทธาอาจารย์เบียร์ผมก็ศรัทธาเรื่องนี้แหละว่าเออ แก โดนด่าแค่ไหนแกก็ไม่เคยคิดจะฟ้องใครแต่มันแตกต่างจากคนอื่น ที่เราก็เห็นนะครับวันสองวันนี้ท่านก็เห็นปรากฏการณ์หลายๆอย่างผมเชื่อว่าทุกท่านที่ติดตามอยู่ก็เห็นเนี่ยปรากฏการณ์มันคงมีอะไรเยอะแยะหลายอย่าง อ่านี่แหละคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่า จะยังไงก็แล้วแต่นะครับจะยังไงก็แล้วแต่ในมุมของผมนะผมบอกคำเดียวเลยครับ ล้มอาจารย์เบียร์ไม่ได้หรอกเพราะเหตุผลอะไรรู้ไหม คนที่จะล้มอาจารย์เบียร์ได้ผมจะบอกให้เลย ท่านอยากรู้ไหมครับคือใคร คนทุกคนที่พยายามจะฟ้องอาจารย์เบียร์ที่พยายามจะใส่ร้ายหรือพยายามจะทำอะไรก็แล้วแต่พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้อาจารย์เบียร์เนี่ยล้มลงให้ได้เนี่ย ทำไปเถอะครับ ผมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์พวกคุณไม่มีปัญญาทำอะไรให้อาจารย์เบียร์ล้มลงได้เชื่อผมมีคนเดียวที่จะทำให้อาจารย์เบียร์ล้มลงได้รู้ไหมคือใคร คือตัวอาจารย์เบียร์เอง ถ้าวันหนึ่งอาจารย์เบียร์ไม่ได้อยู่ตามครรลองคองธรรมนะตามหลักคำคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะอาจารย์เบียร์ผิดเพี้ยนไปจากตรงนี้นั่นแหละวันนั้นคือวันจุดจบของอาจารย์เบียร์อันนี้เราตอบไม่ได้ เพราะว่าในความเป็นจริงสัจธรรมของความเป็นจริงขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือต่อให้คุณ จะ โดนคนอื่นเขาทำร้ายทำลายหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ถ้าตัวคุณเองไม่ทำ ไม่ทำความผิดใช่ไหมไม่ทำผิดศีลผิดอะไร ก็เหมือนทองแท้แหละครับโดนไฟยังไงต่อให้มันเปลี่ยนรูปยังไงมันก็ยังอยู่ในสภาพความเป็นทองเหมือนเดิม นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ